ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการรับ Buster Form นะครับใน Rider World นั่นเองนะครับนะก็วิธีการรับตัว Buster Form นะครับทุกคนจะต้องมีเกียร์ทั้งหมด สอง อย่างนะครับ ก็คือ Fight Mobile Head แล้วก็ Fight Aid นะครับนะซึ่งวิธีการรับตัว Fight Mobile Head นะครับทุกคนสามารถรับได้จากการลง Trial ของ Fight นั่นเอง ส่วน Fight Aid นะครับให้ทุกคนลงมาด้านล่างตามผมมาเลย ให้เราเข้ามาด้านในนะครับให้เราคุยกับ เอ็น พี ซี Crafter ตรงนี้นะครับกดไปเลยเนี่ยครับเมื่อเรากดเสร็จแล้วให้เรามาตรงคำว่า Smart World นะครับเราจะเจอ Fight Aid อยู่ตรงนี้นะครับซึ่งของที่เราต้องใช้ก็จะมี สิบสอง Smart Serum สาม Smart Card แล้วก็ สามสิบสอง Smart Data เองนะครับ แล้วก็เงิน หนึ่งแสนห้าหมื่น เยน ซึ่งของทั้งหมดเนี่ยเราสามารถหาได้จากการลง Trial หรือไม่ก็เปิดกล่องของ Smart World นะครับนะ หรือว่ากล่อง Smart Box ก็ได้นะครับ เมื่อทุกคนมีของครบตามนี้ก็ให้ทุกคนกดปุ่ม Craft ตรงนี้ได้เลยนะครับนะ เรียบร้อยนะครับ ผมได้มาแล้วโคตร easy อย่างต่อมานะครับก็คือ Fight Mobile Head นั่นเอง ซึ่ง Fight Mobile Head เนี่ยเราจะต้องตีบวก ห้า ครั้งนะครับถึงจะได้นะ ซึ่งตัววิธีการรับตัว Fight Mobile Head เนี่ยทุกคนสามารถรับได้จาก Trial อย่างที่ผมบอกนะครับ หรือว่าการทำ Tracker นั่นเองเนาะ ก็เมื่อทุกคนมีตัว Fight Mobile Head แล้วให้ทุกคนตามผมมาได้เลย จุดตีบวกของเราก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ ให้เรากดคุยได้เลยนะครับนะ เมื่อเรากดคุยเสร็จแล้วเนี่ยให้เรามาตรงคำว่า refin ตรงนี้นะครับนะ หลังจากนั้นก็ให้เราหาตัว Fight Mobile Head นะครับ นี่นะครับ Fight Mobile Head ให้เรากดคลิกเลย เมื่อเรากดคลิกเสร็จแล้วเนี่ยนะครับนะ ของที่เราต้องใช้ก็จะมีทั้งหมด สาม อย่างนะครับ ก็คือตัว Refin Fragment นะครับ ซึ่งจะได้จากการที่เรานั้นใช้ สิบห้า Dimension Fragment นั่นเองนะครับ Dimension Fragment นะครับ ก็หาได้จากการทำ Tracker และได้ของซ้ำมาแหละ ต่อมาคือ Salt Fragment นะครับ ซึ่งจะได้จากการตี Player ทั้งหมด สาม รอบใน พี วี พี นั่นเอง ต่อมาคือ Red Emperor นะครับ ต้องใช้ Red Fragment ทั้งหมด สี่ ชิ้น แล้วก็ตัว ห้าร้อย เยนนะครับในการ craft นะครับ ซึ่ง เอ็น พี ซี ในการ craft ก็คือ เอ็น พี ซี ที่เราตีบวกเมื่อทุกคนมีของครบแล้วให้ทุกคนตามผมมาเลยนะครับ ให้เราเข้ามาด้านในนี้เลยนะครับ เมื่อเราเข้าไปแล้วเนี่ยให้ทุกคนเดินตามผมมาเลยนะครับ นี่นะครับ ให้เรากดคลิกนะครับ หลังจากนั้นก็ให้เรากดคุยได้เลย เมื่อเรากดคุยแล้วเนี่ยเราก็จะได้ร่าง Buster Form มานะครับ ซึ่งวิธีการรับก็ค่อนข้างยากพอสมควรเลยนะครับนะ แล้วเราไปดูวิธีการแปลงร่างเป็น Buster Form กันเลย ก็ต้องขอขอบคุณ Bubble คุงนะครับที่ให้ผมยืมรหัสมานะ อย่างแรกเลยให้เราทำการกด T นะครับ เมื่อเรากด T เสร็จแล้วเนี่ยมันจะขึ้นหน้าต่างให้เราเลือกไรเดอร์ให้เรามาโลกไฟและให้เลือกไฟนะครับ หลังจากนั้นเราจะเจอ Buster Form ตรงนี้นะครับ ให้เรากดเลือกครับ เมื่อเราเลือกเสร็จแล้วเนี่ยเราจะต้องตีมอนฟาร์มหลอดด้านล่างซ้ายให้มันเต็มร้อยนะครับนะ แล้วเราค่อยกด X เพื่อเปลี่ยนร่างนะครับทำเหมือนเดิมกับร่าง Accel Form เลยนะครับ
Awakening.
เมื่อเราอยู่ในร่าง Buster Form นะครับ เมื่อเราทำการกด B นะครับ จะเป็นการบินแบบนี้เลยนะครับนะ ซึ่งค่อนข้างเท่พอสมควรเลยนะครับ ต่อมาสกิลของไฟร่าง Buster Form นะครับ เมื่อเรากด E E E จะเป็นการใช้ Blade Mode นะครับ ต่อมานะครับ เมื่อเรากด E V R R R จะเป็นการใช้ Buster Mode นะครับ ต่อมาเมื่อเรากด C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  จะเป็นการใช้ Buster Discharge Mode นะครับ ต่อมาเมื่อเรากด V R V R V จะเป็นการใช้ Buster Take Off Mode นะครับ ซึ่งสกิลนี้นะครับมันจะเหมือนกับของไซก้าเลยนะครับ ก็คือมันสามารถบินได้แล้วเมื่อเรากดคลิกจะเป็นการฟันแบบนี้นะครับ ต่อมาเมื่อเราใช้ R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  จะเป็นการใช้ Exceed Charge Mode แบบเตะนะครับ ต่อมาเมื่อเรากด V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  จะเป็นการใช้ Exceed Charge Buster Mode นะครับ วิธีการรับ Buster Form ก็มีเท่านี้ ใครที่ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์แชร์กดติดตามด้วย อย่าลืมซื้อเสื้อกลุ่ม Discord กดตามแฟนเพจแล้วก็สกิงด้วยสำหรับวันนี้ลาไปแล้วครับสวัสดีครับ จะมีคลิปหน้านะครับบายขอบคุณที่รับชมคลิปจนจบนะครับ